การภาวนาปฏิบัติด้วยการใช้ปัญญา ปัญญาระดับไหนอย่างไร เมื่อเราพิจารณาไปแล้ว อารมณ์ของจิตใจที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนี้ มันผ่อนคลายไปหรือยัง หรือมันยังมีความรักความยินดีความพอใจอยู่หรือยัง ถ้ามันยังมีความรักความพอใจความยินดีอยู่ ก็พยายามเปลี่ยนอุบายใหม่ได้ ให้อุบายมันละเอียดกว่านั้นอีก การภาวนาปฏิบัติมันต้องใช้อุบายหลายอย่าง ถ้าไม่เช่นนั้นก็ไม่ได้ผล การพิจารณาธรรมะ การพิจารณาไปพิจารณาไปมันพิจารณาได้เป็นธรรมเหมือนกัน แต่ผลที่จะเกิดขึ้นในการภาวนานั้นในการใช้ปัญญานั้นมันยากที่จะเป็นไปไปได้ เพราะอะไรเพราะเราจัดสรรเอา อุบายธรรมะนั้นมาประกอบกิเลสตัวเองชำระกันไม่ได้ เหมือนกันกับเรา ที่เอาน้ำธรรมดาเอาแฟบธรรมดา ไปล้าง เศษน้ำมันต่างๆที่มีอยู่ มันออกไม่ได้ มันไม่ถูกหลักถูกแนวกัน นี่ก็เหมือนกัน ในการใช้อุบายเป็นธรรมะที่เราใช้กันอยู่ บางทีมันไม่เข้ากันกับกิเลสตัวนั้นมันก็ละกันไม่ได้ ก็ยังมีตามเดิมนั่นเอง ท่านอุบายธรรมะนะว่าเลือกเฟ้น เลือกเฟ้นนะธรรมธรรมะเอาอุบายที่มันถูกต้องกับกิเลส ก่อนที่จะเลือกเฟ้นเอาธรรมะ เราก็ต้องมาดูจิตใจตัวเองว่าใจเราเนี่ยแต่ละวันแต่ละวัน ทั้งอดีตที่เป็นมาก็ดีทั้งปัจจุบันก็ดีเนี่ย จิตใจเรามันมีความผูกพันกับกิเลสตัณหา ตัวไหน อย่างไร มีอุบายอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตใจเรามีความผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นนั้น เราก็ต้องสังเกตมาตั้งแต่อดีตที่เป็นมาจนถึงปัจจุบัน จนให้รู้จักว่าเออ ใจเราเนี่ยมีความผูกพันกับกิเลสตัวนี้ตัวนี้ แต่ละวันแต่ละเวลามันเคยผูกพันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ จะรู้จักแนวทางของกิเลสตัวเองว่ามันชอบอย่างนี้มันคิดอย่างนี้มันไปทางสายนี้ ถ้ารู้จักว่าใจเราเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วกิเลสมันแสดงตัวลักษณะอย่างนี้แล้ว เราจึงจะได้หาธรรมะมาประกอบ มาตัดเส้นทางของกิเลสตัณหาตัวนี้เอาไว้เพื่อกั้นกลางไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกต่อไปหรือชำระให้หมดไปจากใจ เหมือนกับนายพรานเขา ที่เขาไปล่าเนื้อที่ต่างๆตามดงตามป่า เขาก็ต้องรู้จักสังเกตเหตุการณ์ว่าเวลาเท่านั้น งูพิษจะออกเวลาไหน เสือหากินออกเวลาไหน อีเก้ง กวางต่างๆออกหากินเวลาไหนสัตว์ต่างๆหากินเวลาไหนเขาต้องรู้จัก พวกสัตว์ต่างๆเวลาหากินของเขา แต่เขาจะว่าเออเวลาเท่านี้งูพิษออกหากิน เขาก็เตรียมเตรียมตนเตรียมตัวระวัง เวลาเท่านั้นพวกเสือต่างๆออกหากินเขาก็เตรียมตนเตรียมตัวระวัง นั้นเขาจึงว่า พวกนายพรานเขารู้ดีเรื่องสัตว์ต่างๆ ที่เขาจะไปทำลาย สัตว์ร้ายต่างๆก็ต้องรู้จักเวลาของสัตว์ร้ายออกมาหากินนั่นเอง เหมือนกับวันพวกนายพรานปลาในท้องมหาสมุทรเนี่ย เขาต้องรู้จักว่าเวลาไหน ปลาจะตกไข่ เวลาไหนปลาพวกนั้นจะขึ้นมาหากินในช่วงนั้น เขาต้องรู้จัก เช่นทางจังอำเภอเชียงของเขาจับปลาปลาใหญ่ เขารู้จักว่าเวลาไหนวันที่เท่าไรปลาตัวนั้นปลากลุ่มนั้นจะมาไข่ที่นี่ จะมาเล่นน้ำที่นี่ เขาต้องรู้จักกาลเวลาของมัน เมื่อถึงเวลามันแล้วเนี่ยเขาจะลงไปจับปลามันก็ไม่ผิด เพราะเขารู้จักนี่ อันนี้ฉันใด นักภาวนาพวกเราทั้งหลาย ต้องเป็นผู้สังเกตต้องเป็นผู้รู้จักในกิเลสตัณหาตัวเอง ว่ากิเลสตัวเองอ่ะมันออกทำงานมันรบกวนใจเราอย่างไร เวลาไหนมันออก เราต้องรู้จัก อุบายแนวทางของกิเลสที่ทำให้จิตใจเราเกิดความเศร้าหมองขุ่นมัว เรารู้จักอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจึงหาธรรมะที่จะมาประกอบมาชำระ ใจตัวเองอย่างไร ให้มันหมดไปสิ้นไปให้เบาบางไป เราก็ต้องแสวงหาให้มันถูกจุดนั้น เมื่อกิเลสตัวนี้มีกำลังมาก เมื่อ มีกำลังน้อยอย่างไร ควรที่จะให้กำลังธรรมะมากน้อยแค่ไหน เราก็ต้องแสวงหาเราก็ต้องรวบรวมธรรมะ ถ้าว่ากิเลสมีความรุนแรงกับใจตัวเอง แต่เรามีสติปัญญาน้อยนิดเดียว จะไปพิจารณากิเลสให้มันหมดไปสิ้นไปจากใจนะมันเป็นไปไม่ได้ มันกำลังของธรรมะมันให้มันเหนือกิเลสแต่กันไหน หรือกำลังความภาคเพียรต่างๆให้มันเหนือกิเลสเอาไว้ เราต้องดูกำลังของศัตรูของเราคือกิเลสตัวนี้ เมื่อกิเลสมีกำลังมากเราก็ต้องเพิ่มสติปัญญาความฉลาดและความภาคเพียรต่างๆให้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นให้มันเหนือกำลังของกิเลสทุกครั้งทุกเวลาไป นั่นแหละจึงจะเอาชำระกิเลสไปได้